สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ กลับมาเจออีกคลิปในช่องเล่าเรื่องรถครับ ช่องที่รวบรวมข่าวสารรีวิวการใช้งานจริง และโปรโมชั่นของแต่ละเดือนของแต่ละค่ายที่อัปเดต เพื่อเช็คราคาก่อนที่เราจะเข้าไปซื้อในโชว์รูมนะครับ คลิปนี้นะครับต่อเนื่องจากในคลิปที่เรานำของโอล่านะครับที่เป็นโปรโมชั่นประจำเดือนพฤษภามาให้ทุกคนได้ลองรับฟังกัน คราวนี้ครับมาเป็นคิวของทาง Suzuki ที่ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเขาจัดแคมเปญเดือดมากในสำหรับเดือนพฤษภานะครับโดยรถที่เขาเอามาจัดนะครับคันแรกที่อยากจะเอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันก็คือ Suzuki Celerio ครับที่เรารู้ว่าเป็นน้องเล็กของค่ายนี้อยู่แล้วนะครับและราคาก็ถูกสุดอยู่แล้วด้วยเขาจัดโปรโมชั่นมาซะโอ้โหทั้งสี่รุ่นที่มีอยู่นะครับราคาไม่เกิน สี่แสน บาทหลังจากที่เคยเปิดตัวมานะครับราคาอยู่ที่ สามแสน เริ่มต้นแล้วก็เป็น สี่แสน ไปเรื่อยๆจนถึง สี่แสน กลางเนี่ย โดยการวางราคาของ Suzuki Celerio เนี่ยถือว่าเป็นน้องเล็กอย่างที่บอกไปราคาตั้งแต่ สามแสน จนถึง สี่แสน บาทยิ่งลดราคามาตอนนี้ยิ่งถือว่าน่าสนใจมากขึ้นโดย target ของกลุ่มลูกค้าของ Suzuki Celerio เองเนี่ยก็คือกลุ่มลูกค้าที่อยากจะขยับมอไซค์เป็นแบบสองล้อแบบนี้ใช้งานและพอมีครอบครัวมีลูกเล็กการจะเคลื่อนย้ายหรือการจะพาเขาไปโรงเรียนหรือการที่เขาจะต้องซ้อนท้ายมอไซค์เนี่ยมันอาจจะดูอันตรายและดูแล้วน่ากังวลยิ่งถ้าเกิดเจอฝนตกอาจจะเปียกกันได้ที่เราเห็นอยู่ว่าเวลาฝนตกหนักๆพี่ๆมอไซค์หลายๆท่านก็ต้องไปจอดอยู่ตรงตามป้ายรถเมล์หรือที่ร่มคราวนี้ตัว Suzuki Celerio เองเนี่ยราคามันไม่ได้แรงขนาดนั้นตอนนี้โปรโมชั่นเดือนนี้เนี่ยถือว่าเร้าใจและ Celerio เป็นรถที่ราคาไม่แพงเลยนะครับและยิ่งมาเจอโปรโมชั่นตอนนี้นะเดือนนี้เท่านั้นนะครับหมดแล้วหมดเลยเอาล่ะเราแยกรุ่นย่อยกันดีกว่าครับว่ามีรุ่นอะไรบ้างนะครับเมื่อกี้เราเกริ่นไปแล้ว สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนั่นคือรุ่น จี เอ เกียร์ธรรมดานะครับก็ในตัวของสเปคเดี๋ยวเราค่อยมาเหลากันอีกทีนึงและมาต่อครับในตัว Celerio จี แอล ซี วี ที นะครับที่แต่ก่อนขายอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาทลดลงมาเหลือ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทถือว่าดูโหดมากนะครับอันนี้แล้วก็ Celerio จี แอล Up นะครับจาก สี่แสนสองหมื่นสามพัน เหลือ สามแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทอันนี้คุ้มเราเคยทำคลิปรีวิวแล้วนะครับเพื่อนๆไปดูคลิปรีวิวของที่พี่เอ๋ไปรีวิวมานะครับว่าการขับขี่เป็นยังไงคันนี้จัดได้และมาตัวท็อปสุดครับคือ Celerio จี เอ็กซ์ ซี วี ที สี่แสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะครับลดลงมาเหลือเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทไม่เกิน สี่แสน บาทถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะติดต่อโชว์รูมทั่วประเทศได้เลยนะครับโปรโมชั่นนี้จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เท่านั้นนะครับจำนวนจำกัดเริ่มต้นผ่อนเพียงแค่เดือนละ สามพันสามร้อยสอง บาทสูงสุดถึง เก้าสิบเก้า เดือนอ่าอันนี้ถือว่าน่าสนใจและ Suzuki เองเนี่ยเป็นค่ายหนึ่งนะครับที่ไฟแนนซ์เนี่ย เขาเข้าอกเข้าใจกับคนซื้อและ Suzuki ก็สามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับทางไฟแนนซ์ได้ งานนี้นะครับใครที่ออกรถค่ายไหนไม่ได้นะครับลองแวะไปดูทาง Suzuki เองนะครับก็สามารถที่จะนะครับอาจจะออกรถได้เอาอย่างนี้ก่อนดีกว่าขึ้นอยู่กับเครดิตของเพื่อนๆด้วยละกันนะครับเพราะว่าตอนนี้อย่างที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าทางไฟแนนซ์เนี่ยทาง leasing เองเนี่ยปล่อยเรายากมากเลยนะครับอ่าใครมีคำถามใครมีคอมเมนต์พิมพ์มาบอกเราด้วยนะครับว่าเป็นยังไงคราวนี้เรามาเจาะรายละเอียดของตัวรถกันหน่อยแหมจะเลือกซื้อเขาทั้งทีแล้วเราดูสเปคของเขาเป็นยังไงตัวมิติของ Celerio เองนะครับมีความยาวอยู่ที่ สามพันหกร้อยมิลลิเมตรความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยมิลลิเมตรความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบมิลลิเมตรฐานล้อครับอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้ามิลลิเมตรดูโดยรวมแล้วความยาวเนี่ยอาจจะไม่ได้ยาวมากแต่พอเข้าไปนั่งภายในบอกนะครับว่ามันกว้างนะครับมันไม่ได้มีความรู้สึกว่าคับแคบเลยแล้วก็ระยะฐานล้อเนี่ย สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า เนี่ยทำให้นั่งแถวสองนะครับใน legroom และ headroom สามารถนั่งได้อย่างสะดวกสบายนะครับถังน้ำมันนี่เรื่องสำคัญถังน้ำมันของเขามีจำนวนอยู่ที่ สามสิบห้า ลิตรกับเครื่องยนต์นะครับเอ้ยมันไหวไหมสำหรับเครื่องยนต์เบนซินสามสูบนะครับ หนึ่งพัน ซีซี แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หกสิบแปด แรงม้าที่ หกพันหกร้อย รอบและแรงบิดอยู่ที่ เก้าสิบ นิวตันเมตรที่ สามพันห้าร้อย รอบในเกียร์ธรรมดานะครับก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาแบบห้า สปีดนะครับส่วนในเกียร์อัตโนมัติก็จะเป็นเกียร์แบบ ซี วี ที ส่วนในเรื่องของช่วงล่างด้านหน้านะครับก็มาในระบบแบบ MacPherson Strut นะครับพร้อม coil spring ด้านหลังเป็นแบบ Torsion Beam Coil Spring ส่วนระบบ Disc Brake นะครับให้มาเฉพาะด้านหน้าส่วนด้านหลังยังเป็นดรัมเบรกอยู่ครับในรถรุ่นนี้นะครับรองรับน้ำมันตั้งแต่ อี ยี่สิบ ขึ้นไปนะครับและราคา อี ยี่สิบ ณ ปัจจุบันที่เราทำคลิปตอนนี้ในตัว อี ยี่สิบ เนี่ยอยู่ที่ สามสิบแปดจุดสองสี่ นะครับก็ลองมองเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองไว้ด้วยนะครับเพราะว่าอัตราสิ้นเปลืองทาง Suzuki เองเนี่ยเคลมว่า Celerio ได้ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับและตอนในคลิปที่เพจได้ลองขับขี่จริงๆนะครับก็มีความใกล้เคียงครับแต่ว่าถ้าใครเนี่ยขับเท้าเนียนๆน่าจะได้อัตราสิ้นเปลืองที่ดีกว่าก็เป็นได้ครับคราวนี้เรามาดูนะครับว่าในตัวรถเนี่ยมีให้เลือกกี่สีนะครับทั้งหมดนะ Celerio มีให้เลือกสี่สีนะครับสีเทาสีแดงสีดำและสีขาว คราวนี้เรามาดูในตัวรุ่นอื่นกันสักหน่อยนะเป็นยังไงกันบ้างใน Suzuki Swift นะครับตอนนี้นะครับรับข้อเสนอครับเริ่มต้นผ่อนเดือนละ ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือนและลดอุปกรณ์ตกแต่งนะครับสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาทหรือเราจะเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด เดือนอันนี้น่าสนใจพร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งปีแรกและบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงระยะเวลาถึง สาม ปีเลยทีเดียวนะครับ มาดู Suzuki Ertiga Smart Hybrid นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนี่เร้าใจมากๆพร้อมกับข้อเสนอผ่อนเดือนละ เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก บาทนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือนฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งปีแรกเหมือนกันแล้วก็บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สาม ปีเช่นกันครับ คราวนี้เรามาดูคลิปที่เราเพิ่งลงไปนะครับ Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น Hybrid ราคาช่วงแนะนำตอนนี้ครับก็ยังอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพร้อมรับข้อเสนอผ่อนเดือนละ แปด พันหนึ่งร้อยสี่สิบหก บาท สูงสุด เก้าสิบเก้า เดือน ฟรีประกันภัยชั้น หนึ่ง หนึ่ง ปี และบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ระยะเวลา สาม ปีเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห ดูแล้วเร้าใจมากสำหรับโปรของ Suzuki โปรโมชั่นนี้จะถึงแค่ สามสิบเอ็ด พฤษภาเดือนนี้เท่านั้นนะครับ ในตัวของ Suzuki Celerio บอกเลยนะครับว่ารีบไปติดต่อเลยถ้าใครลังเลอาจจะหมดเหมือนใน Suzuki Ciaz ที่หมดแล้วหมดเลยนะครับยังไม่มีการผลิตเพิ่มเติมขึ้นมาเจ้า Celerio คันนี้ก็เช่นกันน่าจะหมดแล้วหมดเลยใครที่สนใจรีบไปติดต่อเลยนะครับใครดูคลิปนี้แล้วเป็นยังไงครับลองคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับที่ Suzuki ออกโปรโมชั่นมาขนาดนี้โหดหรือเปล่าโหดก็พิมพ์โหดมาเลยนะครับและสนใจหรือเปล่าก็รีบลองติดต่อดูนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเล่าเรื่องรถของเราด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของช่องเรานะครับที่ออกมาทุกวันแบบนี้ครับวันนี้ต้องขออนุญาตไปแล้วเจอกันคลิปหน้าพี่เอกจะนำโปรโมชั่นเด็ดๆของค่ายไหนมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันอีกติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ขออนุญาตไปแล้ว สวัสดีครับ